สวัสดีครับพี่หมอ
สวัสดีค่ะ เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับเคสนี้นะคะ เคสนี้เป็นเคสแก้จมูกนะคะ เคยทำจมูกมาแล้วสองครั้งนะคะ และครั้งนี้เป็นครั้งที่สามเนาะ ก็เดิมเนี่ยเราจะเห็นว่ามีซิลิโคนเนี่ยเอียงมาทางฝั่งข้างขวานะคะ แล้วก็ หน้าตรงอ่ะมีน้องอยากได้ slope ปลายพุ่งกว่านี้นะคะ ก็ได้มีการปรับปลายแล้วก็ลดสันนะคะ เช่นเดียวกันกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าตอนนี้จะเป็นยังไงค่ะ เลยอ่ะ หนึ่งสองสาม
สองสาม
นี่โอ้โหสวยหวานเลยทีเดียวนะคะ ปรับซิลิโคนให้ตรงนะคะ แล้วก็เคลียร์เนื้อจมูกเคลียร์พังผืดเก่าเนาะเพราะทำมาหลายครั้งนะคะ แล้วก็ของของเดิมของน้องเนี่ยก็เคยลองปลายกระดูกหูมาเนาะแต่ว่ารู้สึกว่ามันสูงไปนะคะ ตรงนั้นเราก็เลยอยากให้เอ่อลงมาอีกนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันดีกว่า
ผมทับหัวอยู่นะ
นี่อ่ะตัวเอง ก็คือถ้ามีกระดูกหูของเดิมก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะ แต่ว่าน้องบอกว่าลงมาหน่อยค่ะหมออ่ะฮะ ตอนนี้เราก็จะมีการไล่ตรงนี้มีความ slope นะคะ แล้วก็ปรับปลายให้เชิดให้พุ่งนะคะกำลังดีเลยนะคะ ดูเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ นี่โอ้โหทุกคน มีความ slope ปลายเชิดนะคะ ทรงเปลี่ยนเลยนะคะ ดูหน้าหวานขึ้นมากๆเลยนะคะ อ่ะเป็นยังไงบ้างคะชอบไหม
ชอบมากค่ะ สวยถูกใจตรงนี้ที่หมอเนรมิตให้ปลายพุ่งแต่ไม่พุ่งมากต้องอย่างนี้นะคะ <laughs> ซึ่งค่ะหน้าเปลี่ยนไปเลยค่ะหมอ
จึ้งเลยนะคะ มีโซโคบโซจึ้งเลยนะคะ
นะคะต้องคุณหมอพีทนะคะ
ต้องหมอพีทเท่านั้นนะคะ แล้วเป็นไงตอนบรรยากาศตอนผ่าตัดน่ากลัวไหม
คือเอางี้นะคะทำจมูกเจ็บไหมไม่รู้ แต่ฟังเดอะโกสรู้จักป้านีกับหมอฟางค่ะ
ใครฟัง The Ghost อยู่ต้องไปไล่ดูนะคะว่าเราฟังเรื่องไหนเพลินมากนะคะจมูกอะไรไม่รู้เรื่องแล้วก็คือเนื้อเรื่องของ
ใช่ค่ะ ค่ะ
The Ghost นี่คือรู้หมดเลย
ใช่ค่ะ ฟังครบหมดค่ะหนึ่งตอนเต็มค่ะ แต่ว่าไม่รู้ค่ะว่าจมูกทำถึงไหนแล้ว เพลินมากคุณหมอมือเบามากค่ะ แล้วก็ให้ดูปรับเปลี่ยนแก้ไขตลอดเอาตามที่เราพอใจเลยค่ะ
โอ้ดีใจนะที่น้องจำป้านี <laughs> กับหมอฟางได้นะคะ โอเคแล้วก็ทรงสวยถูกใจด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะที่ SOPERF CLINIC กับหมอพีทนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย